นะคะทุกคนจ๋า เพราะว่าแดดออกนะคะ กระดูกหมูไม่สามารถจะแทะตอน อยู่ในกล้องได้ <coughs> เมื่อกี้ สวัสดีค่ะทุกคน กินอีกแล้วนะคะ <laughs> วันนี้ป้าไก่ก็ ไม่รู้ แบบนี้มันก็เหมาะ วันนี้ยังไงก็น่าจะได้ออกไปตลาดนัดเนาะ ฝนแซบถึงสวง <coughs> แซบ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 ทั้งเพชรทั้งแสบแสบเข้าถึงสวง <laughs> นึกถึงเพลงแล้วนะคะทุกคนจ๋า เพราะว่าแดดออกนะคะ รสแซ่บมากแต่ว่าป้าไก่ก็ มาเติมน้ำตาลนิดนึงน้ำส้ม หน่อยหนึ่งแค่นั้นเองนะคะ นี่เลยทุกคน วันนี้อากาศก็ร้อนแล้ว <coughs> ป้าไก่ก็เอา กระดูกอะไรอ่ะกระดูกเล้งมาทำน้ำซุปนะกินไปสำลักเลยทุกคน <coughs> ป้าไก่ก็เอา กระดูกอะไรอ่ะกระดูกเล้งมาทำน้ำซุปนะคะทุกคนแล้วก็มาต้มเดี๋ยวเราจะมาลอง รับประทานดูนะคะว่าจะเป็นเยี่ยงไร แต่ชิมแล้วรสจัดมากเลยทุกคนนี่เลยทุกคน วันนี้อากาศก็ร้อนแล้วแซ่บมากแต่ว่าป้าไก่ก็ มาเติมน้ำตาลนิดนึงน้ำส้ม หน่อยหนึ่งแค่นั้นเองนะคะ รสแซ่บเผลอๆกินไปมันจะจามมันจะสำลักนะทุก แซ่บจริงๆ <coughs> 1 2 3ต้น รสจัดมากๆเลยมันมีกลิ่นพะโล้นะทุกคนนะ ก็ทุกคนนะ แล้วก็มีผักบุ้งที่เขาเอามาให้วันนั้นนะผักบุ้งไทยนะทุกคนผักบุ้งไทยที่มันเรียกผักบุ้งยอดแก้วอ่ะ ตกเขาก็ลำบากนะทุกคนตลาดนงตลาดนัด เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวคลิปจะยาวนะคะ ขอบคุณที่มาชมคลิปจนจบพบกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยว วันนี้ยังไงก็น่าจะได้ออกไปตลาดนัดเนาะ ผมสำหรับ คนที่ อยู่หอพักหรือว่าคนที่อยู่ต่างประเทศเนาะทุกคนเนาะ ไม่เหมาะสำหรับพวกเราที่อยู่อย่างนี้ <coughs> สำหรับคนที่ อยู่หอพักหรือว่าคนที่อยู่ต่างประเทศเนาะทุกคนเนาะ ตกเขาก็ลำบากนะทุกคนตลาดนงตลาดนัด เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวคลิปจะยาวนะคะ ขอบคุณที่มาชมคลิปจนจบพบกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยว รสจัดมากทุกคน <coughs> นะคะทุกคนจ๋า เพราะว่าแดดออกนะคะ นะคะทุกคนจ๋า เพราะว่าแดดออกนะคะ ไม่อยากออกไปข้างนอกเพราะดูแล้วอากาศร้อนแล้วนะคะทุกคน ป้าไก่ก็หันลีหันขวางมีอะไรในบ้านบ้างมีอะไรในตู้เย็น ก็เลยไป แบบนี้มันก็เหมาะกินก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยกันนะคะทุกคน แซ่บถึงทรวง <coughs> แซ่บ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 ทั้งเผ็ดทั้งแสบแสบเข้าถึงทรวง <laughs> นึกถึงเพลงกันนะคะทุกคนจ๋า เพราะว่าแดดออกนะคะ แซ่บถึงทรวง <coughs> แซ่บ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 ทั้งเผ็ดทั้งแสบแสบเข้าถึงทรวง <laughs> นึกถึงเพลงนี้ วันนี้ยังไงก็น่าจะได้ออกไปตลาดนัดเนาะ ฝนตก รสแซ่บเผลอๆกินไปมันจะจามมันจะสำลักนะทุก แซ่บจริงๆ <coughs> 1 2 3รสแซ่บเผลอๆกินไปมันจะจามมันจะสำลักนะทุก แซ่บจริงๆ <coughs> 1 2 3นะคะทุกคนจ๋า เพราะว่าแดดออกนะคะ ตกเขาก็ลำบากนะทุกคนตลาดนงตลาดนัด เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวคลิปจะยาวนะคะ ขอบคุณที่มาชมคลิปจนจบพบกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยว รสจัดมากทุกคน <coughs> ไม่เหมาะสำหรับพวกเราที่อยู่อย่างนี้ <coughs> รสแซ่บ พอดีมีผักบุ้งอยู่แล้วก็เลย มันก็จะเหมือน <coughs> นั่นแหละผักบุ้งก็จะใส่ก๋วยเตี๋ยวเรือก็อร่อยอยู่นะทุกคนเนาะ รสแซ่บเผลอๆกินไปมันจะจามมันจะสำลักนะทุกคน แซ่บจริงๆ <coughs> 1 2 3กินก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยกันนะคะทุกคนกินไปสำลักเลยทุกคน กินก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยกันนะคะทุกคน ไม่อยากออกไปข้างนอกเพราะดูแล้วอากาศร้อนแล้วนะคะทุกคน ป้าไก่ก็หันลีหันขวางมีอะไรในบ้านบ้างมีอะไรในตู้เย็น ก็เลยไป ไม่อยากออกไปข้างนอกเพราะดูแล้วอากาศร้อนแล้วนะคะทุกคน ป้าไก่ก็หันลีหันขวางมีอะไรในบ้านบ้างมีอะไรในตู้เย็น ก็เลยไป ไม่อยากออกไปข้างนอกเพราะดูแล้วอากาศร้อนแล้วนะคะทุกคน ป้าไก่ก็หันลีหันขวางมีอะไรในบ้านบ้างมีอะไรในตู้เย็น ก็เลยไป วันนี้ยังไงก็น่าจะได้ออกไปตลาดนะเนาะ ฝนตก กระดูกหมูไม่สามารถจะแทะตอน อยู่ในกล้องได้ <coughs> เมื่อกี้สำหรับ คนที่ อยู่หอพักหรือว่าคนที่อยู่ต่างประเทศเนาะทุกคนเนาะ รสจัดมากทุกคน <coughs> รสแซ่บมากแต่ว่าป้าไก่ก็ มาเติมน้ำตาลนิดนึงน้ำส้ม หน่อยหนึ่งแค่นั้นเองนะคะ แซ่บถึงทรวง <coughs> แซ่บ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 ทั้งเผ็ดทั้งแสบแซ่บเข้าถึงทรวง <laughs> นึกถึงเพลงนี้ ไม่อยากออกไปข้างนอกเพราะดูแล้วอากาศร้อนแล้วนะคะทุกคน ป้าไก่ก็หันลีหันขวางมีอะไรในบ้านบ้างมีอะไรในตู้เย็น ก็เลยไปโอน รสจัดมากๆเลยมันมีกลิ่นพะโล้นะทุกคนนะ กินก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยกันนะคะทุกคน แบบนี้มันก็เหมาะ กินไปสำลักเลยทุกคน นะคะทุกคนจ๋า เพราะว่าแดดออกนะคะ ขอบอกเลยว่าแซ่บมาก ไม่เหมาะสำหรับพวกเราที่อยู่อย่างนี้ <coughs> ไม่เหมาะสำหรับพวกเราที่อยู่อย่างนี้ <coughs> กินไปสำลักเลยทุกคน รสจัดมากทุกคน <coughs> สำหรับคนที่อยู่หอพัก หรือว่าคนที่อยู่ต่างประเทศเนาะทุกคนเนาะ กินไปสำลักเลยทุกคน นะคะทุกคน